ชอบจังเลยอ่ะอยากเปลี่ยนตัวเองแล้วว่า
ทำไมอ่ะ
ผมบอกเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่านักร้องนักร้องลูกทุ่งคนนี้นะฮะเสียงดีหน้าตาดีเพราะเขาเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ดังมากๆนะครับทางแกรมมี่โกลด์เนี่ยได้จับเซ็นสัญญาแล้วก็มีเพลงซิงเกิลเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
อืม
ขอเชิญพบกับน้องเต๋าภูศิษฐ์กับเพลงโฉมนาง
ช่างเชิดโฉมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในลาสวยหยาดฟ้ามาดินงามจับตาไรรอยราคินต่อให้องค์อินยังเก้อหลงจ้องเพ้อคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินช่างเชิดโฉมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในลาสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน งามปากคิ้วคางอาองค์สะอางโสพินใครได้เจอชมชิ้นคงดิ้นในความงาม แม่ดอกฟ้าเด่นดังดาราวับวามยามได้ใกล้ชมชายใจแทบจะไหวตามเธองามเหลือหลายจนใจเหลือจำรักเหลือคนงามเหมือนไฟลามัวใจช่างเชิดชมงามประโลมใจยิ่งนางใดๆในลาสวยหนักหนาคนงามงามจริงโอแฟนฉันใจมันเหลือจำรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดฝืนเพียงจะกลืนเธอกิน
คุณเต๋าภูศิษฐ์นะครับนี่โฉมงามสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ โอ้
ขอบคุณค่ะโห
แม่คุณเต๋าภูศิษฐ์นะครับ
เป็นไงบ้างได้ได้ข่าวว่าน้องเต๋าเนี่ยอัดคลิปตัวเองลง
ภูศิลป์
ครับผม
ในอะไรอะคะ
ลงในโปรแกรม Social Cam ครับ
ค่ะ
โซเชียลแคม
แล้วทีนี้มันก็จะไปโผล่ที่
Socialcam
Facebook แล้วก็ YouTube ครับ
ค่ะ แล้วยังไงเราได้รับการติดต่อจากทางแกรมมี่เลย
อ๋อ
ครับก็คือ
ภายในกี่วันคะระยะเวลา
เอ่อ ภายในสองสามเดือนครับผม
อ๋อสองสาม
อืม
คือผมก็ลงไว้คือซื้อโทรศัพท์มาใหม่อะครับพี่
เดือน
ครับผม
ค่ะ
ซื้อโทรศัพท์มาใหม่แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เห็นเพื่อนๆเขาลงคลิปใน
อ่า
Socialcam ผมก็ลงผมก็
ค่ะ
อ๋อ
ชอบร้องเพลงอะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลงไปแล้วทีนี้ก็คือมีแกรมมี่โกลด์ พี อาร์ ติดต่อมาทางข้อความครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมไม่เชื่อฮะเพราะว่า
ฮะ
อ่า
เฮ้ยแกรมมี่เลยเหรออะไรมันจะง่ายขนาดนั้นใช่ครับ
อืม
เออ
ผมก็เป็นแบบเด็กบ้านๆนะครับก็คือไม่
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อหรอก โหแกรมมี่เลยนะอะไรเงี้ยครับ
คือเขาพูดว่ายังไงเขาพูดว่ายังไงเขา
แล้ว
เขาบอกว่าเฮ้ยน้องพี่สนใจน้องนะน้องหน่วยก้านดีนะลองมา test เสียงดูก่อนไหม
เออ เออ
อืม
เออ
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
ตัวจริงหล่อไหม
แล้วแล้วยังไงเราถึงเราถึงติดต่อกลับไปอะคะ
ผมก็เอ่อเข้าไปดูใน Facebook เขาครับก็ดูเหมือนอ๋อทำกิจกรรมกับพี่ๆศิลปินแกรมมี่โกลด์เยอะเลยครับ
อื ม
ครับผม
พวกพี่ต่ายพี่ไผ่อะไรเงี้ยฮะผมว่าอ๋อคงไม่ได้หลอกไม่น่าจะหลอก
อืม
แล้วรู้สึกไงบ้างพอเรารู้ว่าเป็นแกรมมี่ติดต่อมาจริง
<laughs>
แกรมมี่เลยนะ
ก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่นี่ฝันไปหรือเปล่าเนี่ยคือแบบ
เออ
มันเหมือนเป็นการเล่นเล่นสนุกสนุกของแบบวัยรุ่นนะฮะก็
ๆอือหือ
อืม
ครับ
คือแบบแต่ก็ได้เข้าค่ายใหญ่เลย
แล้วก็ได้เป็นอาชีพได้เป็นนักร้อง
ใช่ครับผม
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าหน้าตาเต๋าเนี่ยหน้าตาดีมากนะ
เลยโห
โอ้โหขอบพระคุณครับ
คือเป็นแนววัยรุ่นวัยรุ่นที่แบบว่าจริงๆ
รอเลยอ่ะรอ
เออ
น่าจะเป็นแนวก๊อปไม้อะไรพวกนี้นะ
อ๋อ
ทำไมเราชอบ
อ๋อ
อืม
หมอลำหรือนักร้องเออร้องลูกทุ่งอะ
คือผมเป็นคนอีสานนะครับเป็นคน
ค่ะ
อืม
อุบลราชธานีครับแล้วก็โตมาเติบโตมากับเสียงลำเสียงแคนนะครับ
อื ม เฮ้ยคนอุบลหน้าตาดี
ค่ะ
แม่นะครับผม
นะอืม
ก็คือแบบซึมซับมาปู่ย่าตายายก็คือแบบฟังหมอลำมาตลอดนะครับตั้งแต่อยู่บ้าน
อืม
อย่างนี้ลองร้องแบบเอ่อหมอลำแบบอีสานให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับผมครับผมยินดีเลย
ได้ไหมได้ไหมอ่าค่ะ
อ่ะสักนิดเด้อ
ฮะ
เอาเลยค่ะเอาเลย
เอาฮานี่จังว่าสาธุเด้อค่ะขอย่อมือนอมถนอมก่อนถวยกาเอามาเด้อคุณเอ๋ยบุญได้น้ำจองยาวสู่ขาผู้สิลำอ่า <laughs> ประมาณนี้ครับ
อ๋อ ดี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 หยุด้รีบหยุดทำไมกำลังมันเลยเอาไม่ใช่
โอ ปู
ครับผม
ชอบชอบชอบ
สีล้ำปูสีล้ำแปลว่าอะไรครับ
ผู้ศิลำก็คือให้มาให้กำลังใจผมคนที่กำลังจะลำจะร้องจะลำ
อ๋อ
ค่ะ
ให้ดูครับผม
ปูสีล้ำ
อ๋อแล้ว
อืม
ครับ
ตอนนี้เต๋ารู้สึกยังไงคือแบบทุกคนแบบในโซเชียลอะไรเงี้ยบอกว่าเต๋าเนี่ยเป็นนักร้องหมอลำที่แบบหน้าตาดีที่สุด
โอ
อืม้
เออให้ฉายานี้รู้สึกยังไง
ย ครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณกระแสที่แบบว่ามาแรงจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วคนหน้าตาดีกว่าผมความสามารถเยอะกว่าผมก็มีเยอะนะฮะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมได้โอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ด้วย
ค่ะ อืม อืม
ครับผม
ครับก็
อืม
ค่ะ
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสครับ
นี่
อืม
แฟนๆที่ เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าอยากให้คุณเต๋ามาเยอะๆไปหมดเลยส่งมากันเต็ม
นี่ชอบ
โอ
เลย
ชอบเต๋านะดูตลอดดีใจด้วย
้ ยขอบคุณมากครับผม
มีโปรดิวเซอร์คน
อัลบั้มแรกแล้ว
นี่นี่นี่บอกว่าเป็น
หนึ่งเขา
<laughs>
นักร้องหมอลำที่หล่อที่สุดใน
เออ
โอ
ประเทศไทย
้ยขอบคุณครับ
เออ
โปรดิวเซอร์ทางวู้ดดี้ของเราเขาก็ปลื้มคุณเต๋าบอกอยากให้
เออหล่อจริง เออ
อ๋อ
คุณเต๋าเนี่ยโชว์ลำนิดนึงได้ไหม
อ๋อ
เออ
โชว์ลำเพราะเป็นคนลำสวยมาก
จริงเห
อืม
ใช่ครับเพราะ
รอ
นะคะ
ว่าผมผมสอนรำครับ
หรอ
นี่ไง
อ๋อโชว์หน่อย
คะ
สอนรำได้ครับ
ได้ไหมคะมาเดี๋ยวถือให้นะคะ
อ่าโอเคโอเคไหนลองสิ
ได้
ไปไป
โอเคครับอันนี้จะเป็นหมากกับแก๊บลำเพลินนะครับก็จะมีอุปกรณ์
อ่า
แจ็คลำตามเขา ลำตามเขา
เออแต่นี่ต้องคู่กับผู้หญิงนะฮะจริงๆต้องคู่กับผู้หญิง
อ๋อมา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 ครูผู้หญิงครับ
อ่ะอ่ะไปเลยไปเลยถือให้จัดไป
<laughs>
ป้ออะไรป้ออะไรป้ออะไรเหมือนตีไก่อ่ะเออ
อ๋อ
ดี จิกไปจิกไปตามสไตล์เรากิฟดี
ก็บอกให้จิกอะ ยังไงอะแล้วก็แค่นี้เหรอคะแล้วก็
ครับ ครับผม
เซิร์งหน่อยเซิร์ง
อะไรจิก
เสริง
เอวดีๆเอว
อ่าอันนี้จะเป็นการเกี่ยวพาราสีกันนะครับ
อ่
แล้วก็ผู้ชายก็จะ
อืม
า
แอบแบบว่า จับผู้หญิงอะไรประมาณนี้ครับผม
ป้อป้อไว้ป้อไว้
แล้วแต่ไปเจอเจอช้ เจอควายไถนาเอาควายมาด้วยอยู่กลางทุ่งนาควายมาด้วย
ครับประมาณนี้ ไม่เริ่มไม่ใช่แล้ว
มาเร็วที่รัก
ใจเย็น
ครับ
เอาควาย
ใจเย็น
ครับ
มาให้เออไม่เดี๋ยวน่ารักจังเลยอ่ะ
หน้าตาดีมากเออ
ไม่คือปกติปกติสมัยนี้วัยรุ่นเราก็จะเห็นเต้นแบบแนวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน
เออ
เออ
รำแบบนี้ดูดีจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
สตริงได้ไหมสตริงแนวสตริง
สติงอย่าพูดถึงเลยครับไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้เลยเหรอ
โอ้
ครับ
โอ้โห
ยน่ารักนะ
อืม
นานๆจะแบบเห็นแบบเด็กรุ่นใหม่ที่แบบ
ใช
ครับ
อ่นุรักษ์แบบสิ่งดีๆ
ใช่
เออ
อย่างนี้เก็บไว้
นี่เราเห็นว่าตอนนี้กำลังเล่นหนังด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล้องเดือนมีนาครับผม
ฮะ
เรื่องอะไรเอ่ย
จริงเหรอ
เรื่องผู้บ่าวไทยบ้านอีสานนิวโอซองครับภาค
โอ
โอ
ค่ะ
สอง้
้
ครับ
แจ็คก็เล่นนะคะ
เล่นเป็นอะไรฮะ
ฮะฤดูที่ฉันเหงาไง
อ๋อที่เคยเล่นใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ที่แบบว่าเงียบเลยเหงาเลยทั้งโรงว่างเลยตั้งแต่แถวแรกกันแถวสุดท้ายนะ
อันเดี๋ยวพี่แดนดูอยู่นะ <laughs> คุณแดนมันเล่นกำกับนะ
อะไรอะไรอะไร
ใจเย็นนะ
เออให้น้องเต๋าฝากหน่อยดีกว่าฝากผล
เออ เออฝากผลง
เออ
งาน
าน
ครับผมเต๋า ภูศิลป์นะครับก็ต้องขอฝากผลงานนะครับตอนนี้มีอัลบั้มร่วมนะครับก็คืออัลบั้มฝากไว้ในแผ่นดินหอมดอกผักกระแยงหนึ่งและสองนะครับเชิดชูครูเพลงอาจารย์บงศักดิ์จันทุรุขานะครับครูเพลงทางภาคอีสานที่ท่านได้รับศิลปินแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็สามารถติดตามนะครับติดตามแฟนเพจได้ที่เต๋า ภูศิลป์แกรมมี่โกลด์แฟนเพจนะครับและก็ติดตามผลงานหนังนะครับกลางปีนี้แน่นอนครับผม
แม่นแล้ว
แมน
แม่น
แมนกวม
ผู้บ่าวไทยบ้านอีสานนิวโอซองครับผม
โอ
อื
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครั้
ม
แมน
บผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
กวม
หลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณน้องเต๋านะค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ะ
ค่ะ
ับ
สาระความบันเทิงเต็มเอียดไม่พลาดทุกประเด็นทุกเช้าเราย่อมาไว้ให้คุณแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยค่ะ